โอ้โหวายแตกรัวๆนะ ไม่ธรรมดานะคะโอ้โห โอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนแตกจริงแตกดีมาก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับมิมีและช่อง DABBY BETZ เช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Caishen Wins Win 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 นะคะช่วงนี้แบบเล่นบ่อยมากนะคะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะมิมี่ฝากกดไลค์นะคะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มิมี่ด้วยนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ นะคะพกทุนมา200บาทนะคะ ไม่เคยทุนเยอะกว่านี้เลยเนาะมิมี่นี่มิมี่สไตล์ค่ะพกทุนมาน้อยๆ <laughs> แล้วเราก็แตกหนักๆโอเคนะคะ200บาทเดี๋ยวเราจะ bet ที่12บาทเหมือนเดิม อีกแล้วมันคือมิมี่สไตล์อ่ะก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็จะเล่นประมาณนี้แหละ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet ไป12บาทค่ะ โอเคไป สวยนี่ โอ้โหเจมาเต็มหน้ากระดานเลยเมื่อกี้ โอ้โห วายแตกนี่เป็นไงล่ะ โอเค โอเค แล้วโอ้ย ไปลด bet ก่อนเราจะซื้อ free spin นะคะ โอเค free spin bet 4บาทนะคะ200โอเคสวยวันนี้เราจะมาเล่นแบบซื้อ free spin กันนะ โอเคไปนะคะน่ากลัวมากนะคะตรงนี้ อุ้ย สวยคูณ10มา เดี๋ยวเราเอาแค่คูณ14พอนะเอาแค่คูณ10โอ้สวย คูณ14พอเพราะเรา bet แค่4บาท เอาคูณเยอะไปมันก็ไม่ค่อยแตกอะเรา bet น้อยจริงๆ มิมี่เล่นหลายทีแล้ว เคยเอาคูณ20แล้วไม่แตกเอาไม่ไปโอเค8 free spin นะคะเราไม่เพิ่มนะคะ คิวมาโอ้โหสวยนี่ เห็นไหมนี้ดอกแรกก็มาสวยแล้วค่ะ โอเค ไปต่ออย่าหยุด โอ้โห big win ละ big win นี่ นี่ไงนี่ไงเป็นไง โอ้โห mega win ละ Super Mega Win นี่224สวยมาก โอเค ไปต่อ โอ้โห ประทัดมานะ โอ้โห big win อีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โอเค สวย โอเค โอ้โห โอ้โห มาแบบนี้ก็สวยดีครับ นี่ big win อีกแล้ว โอ้โห big win บ่อยมาก 81 บาทนะ โอ้โห ไปต่อเหลืออีก3 free spin นะ โอเค โอ้โห ประทัดมาบ่อยมาก เอมาต่อ โอ้ big win อีกแล้ว โอ้โห 92 บาท โอเค เหลืออีก1 free spin นะคะ big win จะเข้าอีกไหม big win เข้าบ่อยมาก โอ้สวย โอ้โห big win มาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห โอเค 84 บาทนะ โอ้โห นี่เราซื้อ bet 4 บาทเองนะ เราซื้อ feature bet 4 บาทนะเมื่อกี้ โอเค สวยนะคะ 638 บาท เพิ่ม bet เหมือนเดิมนะคะ ไปปั่นต่อเหมือนเดิม โอ้โห สวย โอ้โห อ๋อ เงียบเงียบ เงียบงี้เดี๋ยวจะซื้อ free spin นะ เดี๋ยวจะซื้อ free spin อีกนะ เพื่อนๆนะ แต่ก็ โอ้ย โอ้ยยังมาอยู่สวยนี่ โอเคไม่ไหวแล้วค่ะ ซื้อ 600 บาทนะคะ โอเค อันนี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะเอาคูณ14เหมือนเดิม โอเคสวย จริงๆเราเอาเยอะกว่าคูณ14ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่เราก็ยังคีปคูณ14อยู่ โอเค <laughs> โอ้ยนะ โอ้สวย นี่ ไปค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมนะคะท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ตอบคำถามกันนะคะ โอ้โห big win สวยๆ268เจมา โอ้โหเหลืออีก4 free spin นะ โอ้โห สวย โอ้โห มาแต่ดอกสวยๆเลย โอเค คิดคำถามออกแล้ว คิดคำถามออกแล้วตอนนี้ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวให้มันหมด free spin ก่อนนะคะ เราจะเล่นแค่นี้แหละ ให้หมด free spin เดี๋ยวเราจะมาถามคำถามกัน โอ้โห มาอีกแล้ว โอเค สวยอีกแล้ว สวยทุกดอกเลย วันนี้ มิมี่เล่นประมาณนะคะ มิมี่เล่นประมาณ4 โมงนะคะ ตอนนี้ประมาณ เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน4 โมงนะคะ4 โมงครึ่งนะคะ4 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ โอเค โอ้โห วายแตกรัวๆนะ ไม่ธรรมดานะคะ โอ้โห โอ้โห ไม่หยุด ไม่หย่อน แตกจริง แตกดีมาก โอ้โห big win อีกแล้ว โอ้โห โอเค ซุปเปอร์ไหม super mega win ค่ะ นี่ สวยๆ โอ้โห total win เท่าไหร่ โอ้โห สวยมาก โอ้โห โอเค เราน่าจะเล่นแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ถามคำถามนะคะ มิมี่นะคะ วันนี้นะคะ มิมี่เล่นไปนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะ มิมี่เข้า big win นะคะ เอาแค่ big win นะคะ เอาแค่ big win นะ mega win super อะไรไม่เอา เอาแค่มิมี่เข้า big win นะคะ กี่ครั้งนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถตอบคำถามที่ใต้คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เป็นผู้โชคดีในเกมนี้นะคะ มิมี่จะให้แคปหลักฐานนะคะ การกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งของช่อง DABBY BETZ เข้ามานะคะ ในกลุ่ม Telegram นะคะ เดี๋ยวมิมี่จะทิ้งลิงก์นะคะ Telegram ไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มิมี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Hold up.